สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องที่ แปดสิบเอ็ด นะในมัทธิวบทที่ สิบสาม ข้อ สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบสอง นะมัทธิวบทที่ สิบสาม ข้อ สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบสอง พระคัมภีร์ตรัสพระองค์ตรัสคำอุปมาอีกข้อหนึ่งนะก็คือว่าแผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดหนึ่ง ซึ่งคนหนึ่งเอาไปเพาะลงในนาของตน เมล็ดพืชนั้นเล็กกว่าเมล็ดทั้งปวงแต่เมื่อแต่เมื่องอกขึ้นแล้วก็ใหญ่กว่าผักอื่น และจำเริญเป็นต้นไม้จนนกในอากาศมาทำรังอาศัยอยู่ตามกิ่งก้านของต้นนั้นได้ นะครับ สิ่งที่พระองค์กำลังจะบอกก็คือว่าหลายครั้ง ความยิ่งใหญ่หรือความเจริญเติบโตที่เราเห็น มันมาจากจุดเล็กๆนะมาจากจุดเล็กๆนะครับ เมล็ดพืช เมล็ดเล็กกว่าเมล็ดทั้งปวงแต่เมื่อมันเกิดดอกออกผล มันสามารถเป็นต้นไม้ที่ใหญ่ นะต้นไม้ที่ใหญ่ ไม่เพียงแค่ใหญ่เท่านั้นนกก็ยังมาอาศัยนะหมายถึงการเป็นประโยชน์นะเป็นประโยชน์ต่อสิ่งรอบข้าง นะ ชีวิตของเราหลายครั้งเราก็จะเหมือนเราจะคิดไปว่าเราเป็นเมล็ดเพียงเล็กน้อย นะจะเป็นชิ้นส่วนเล็กๆที่ที่ดูเหมือนจะไม่สำคัญ นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะหนุนใจก็คือว่าถ้าเรายอมนะถ้าเรายอมให้พระเจ้าทำงานในชีวิตของเรา เราจะเป็นเหมือน ต้นไม้ต้นนี้ นะเราจะเป็นเหมือนต้นไม้ต้นนี้ที่เกิดดอกออกผลเป็นต้นไม้ที่ใหญ่โตนะไม่เพียงใหญ่โตเท่านั้นเป็นต้นไม้ที่เป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นด้วย นะประเด็นสำคัญก็คือว่าเรา ยอมรับหรือเรามีความอดทนมากพอหรือไม่ที่จะรอจนถึงวันที่เราจะเจริญเติบโต นะซึ่งสิ่งที่เกี่ยวข้องจากเมื่อวานแล้วก็วันซืนก็คือเรื่องของเวลาใช่ไหมครับเรื่องของเวลาเราไม่สามารถที่จะ เฮ้ยโตขึ้นโดยทันทีทันใด นะนั่นนั่นคืออีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าเรื่องที่ถูกบันทึกไว้ในตอนนี้คือว่าเราอย่าคิดเราอย่าดูถูกตัวเอง อย่าดูถูกตัวเองเราทุกคนมีอะไรบางอย่างที่พระเจ้าให้กับเรานะถึงแม้ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นสิ่งเล็กน้อยก็ตามแต่ถ้าเรายอมให้พระเจ้านำ นะสิ่งเล็กน้อยมันจะกลายเป็นสิ่งใหญ่ นะสิ่งเล็กน้อยจะกลายเป็นสิ่งใหญ่และการที่เราเป็นสิ่งใหญ่นั้นก็จะเป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นพรให้กับคนอื่นด้วย นะขอพระเจ้าอวยพรครับ